บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกท่าน เอฟ ซี
พอสำนึกนี้หัวหน้าเนาะ
อ่ะเดี๋ยวให้เอกกี้ขุดเดี๋ยวผมจะผสมปูนรอนะครับผม เอฟ ซี นะเอาไว้เทลิน
น้ำไม่ได้
เทลินเทลิน เอาเอาใหญ่ๆใหญ่ๆได้โยกหน้าโยกหลังได้
สองสองเสาบอกพี่บ่าว
เสาเสาเสาหน้าเท่าไหร่
สามสามสาม นะ
หน้าเท่าไหร่เสาเจ้า
ไหน
เสาหน้าเท่าไหร่
ต้นหน้าเลย
น้ำเนาะ
เสาหน้าเท่าไหร่ต้นเสาอ่ะ
หลังบ้าน
เดี๋ยว
นี่พี่เอกลงมือแล้วพี่
เสาหน้าเท่าไหร่เสาเจ้าฮะ
ตากหลาอีตากหลา
เข้าใจ
ฮะ
จบเรา
อ๋อเล็กบ่เล็กกล้องซี่บ่
กัน
เออ
โอเคทำนี่ก็ได้แล้วมั้งหัวหน้า
ไม่ต้องพูด
ทำนี่ก็ได้
เอาเจ๊เพื่อเพื่อมันเลื่อนเพื่อโยกหน้าโยกหลังไงมันไม่ได้
ละ
เรื่องบ่
โอ้โหโยก
โอเค
จอบเราอยู่ มีอันเดียวนะ
อืม
ดูพี่บ่าวก็ เตรียม
อ่ะปูนเลย
ฮะ
ปูน
ผสมปูน
อ๋อเทลินบอก
เออใช่
โอเค
เทน้ำก่อน
ไป
เออปูนเอาเปิดลุงลุงตันแล้ว
หามปูนก่อน
เดี๋ยวเอาน้ำก่อน
ถ้าสมัยบ่าวๆยกคนเดียวอยู่
ใช่
ถ้าแบบสมัยแบบอายุสิบสองเนี่ยผมยกไม่เยอะหรอก
เอาช่วยลุงตันแล้ว
ชิ้นใหญ่ขนาดนั้นเลย
มาฮะ
ตอนนี้กลวยไปในบ้านหรือนอกบ้านพี่
หนึ่งสองสาม
เอาเอาเขาในบ้านก็ดี
เหมือนเดิมเนาะ
เขาในบ้านก็ดี
กลวยมาก่อนกลวยมาก่อนลืม
อ่ะพลิกพลิก
ระวังนะเผื่อมีน็อตมีอะไร
เอากว้างลุงกว้างได้เอากว้างไหนได้โยกนั่งได้
เหยียบทะลุนะ เอา เดี๋ยววางข้างล่างฟาดเลย เอาเยอะไหมพี่บ่าว
นะ
เยอะไหม
เอา ประมาณเอา อีกไรครึ่งอ่ะ
เอาตีไปครึ่งสอบเนาะ
ฮะ
เกือบเกือบครึ่งบอก
เอเล่ปะ
เพราะว่าตอนนี้น้ำเราไม่มีนะพี่
พี่บ่าวนู่นไงพี่บ่าวเดินไปตักแล้วนู่น
น้ำเราไม่มีพี่บ่าวก็เลยเดินไปตักมาจากนู่นนะผสมเทเทฐานเสาไว้ก่อน
ไปหาหน่อไม้ค่ะโอ้
เดี๋ยวต้องปิดจมูกก่อนนะ ผงปูนนี่เข้าจมูกไม่ค่อยดีนะ
ไม่เป็นไรก็
อย่าเกินเนาะ
ยาเสพติดแล้ว
โอ้ยนางน้อยของจากลางตัวจานแล้วนะ
เดี๋ยวแปลงร่างก่อนนะ
โอ้พี่บ่าว
น้ำมันไม่ไหล
ผมเห็นรถดำวิ่งผ่านนี่ที่ไรผมนึกถึงชื่อ
ตามน้ำของน้ำเดี๋ยวเขาไม่มีน้ำด้วย
เดี๋ยวนี้ต้องล้างแล้ว
ชื่อเก่าผมทุกทีเลย
เออเอาเอาเอากว้างไป นี่กว้างเลย
เออ วะ
อันนี้เนาะความลึกเนาะ
พอแล้ว
กว้างเนาะ เอ๊ะ
เรียบร้อย จบเรามีอันเดียวพี่บ่าว
อืมใช่
เอางั้นเดี๋ยวรอก่อน
เออ
มีอันเดียว
เราก็เราเทลิน
ครับผม
มันจกมีตัวเดียวในมีสองตัวเนาะ
ไอ้วันนั้นมันมีหลายตัวอยู่นะ
ไหนดูป่ะ
ที่มันผม
ไปหาก่อน มีผ้าคลุมอ่ะเอิร์ธอ่ะ ผ้าใบคลุมป่ะขุดหลุมไว้สำหรับตั้งเสานะเทลินไว้นะครับผมจะได้ตั้งเสา ง่ายแล้วก็สะดวก
ผสมปูนเท เทลินหรือว่าเท ฐานเสานั่นเอง แอดมินเดี๋ยวมาดูกล้องหน่อยนะครับ
ฮะ ดูอะไรเนี่ยของเขาเนี่ยโทรศัพท์ อืมทีเนี่ย
เดี๋ยวไฟอีกไหมพี่บ่าว
เอ๊ะ
นะผมจะได้ตักแหละ
สักหน่อยก็ได้ นิดเดียว
ดูนะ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 
โอ
ดูดูนี่เลย
เคพอ พอ
ว่าทำจนรัวเลย
นับลึกเลยป่ะเราอีกทีพูดยังไง เอ๊ะพอมาทานพอแล้ว
บ่าวก็กำลัง
ด้วยเลย
เชื่อบอก
เออ นี่มันมีแค่เป็นฐานเฉย ฐานเสมอเฉย
เอ้ยเอากินน้ำมาเลย
คนละมือคนละไม้
เทเลย
อ่ะทุกท่าน
อีกอีก
อันนู้นก็
มีแค่สองฟุต
โคเลปูนผสมปูนกันนะ
เอามาอีกสักสอง
โอ้จกเล็กเลย
ฮะ แล้วตักตรงไหนอ่ะ
หนักเลยมันบ่
ในห้องน้ำหรือเปล่า
เท่าแล้ว
เท่าแล้วบ่
ตักตรงไหนอ่ะเจ้า
บ้าที่เท่ายังไง
เฮ้ย
ลูกบ่าวไปตักมาเถอะ
บ่าวเทาแล้วบอก ปีหน้าเท่าคนนี้อีกจอน
พี่บ่าวบอกว่าอายุเยอะแล้วไม่ค่อยไหวแล้ว
อย่าว่าเท่าซ้ำนี่หันปีหน้านักคนนี้
เสาสู้ครับผม
เริ่มผสมปูนแล้วครับ
เสาสู้นะ
เอฟ ซี อุปสรรคคือน้ำไม่ไหล
ได้ข่าวว่าปีใหม่นี้จะมีข่าวดีมันจะไหวบ่
ไปอยู่
กลัวมันเจ้าจะเป็นลมคาอก
โอ้ยจัด
วายุเห็นมีข่าวดี
ไปอยู่ตอนนั้น
อืม
ไหวอยู่บ่
เรียกมวย
พี่บ่าวแล้วนะ
ไหวเนาะเจ้าเนี่ยเนาะ
ตอนนี้ก็หลุมแรกได้แล้วเนาะ
เราไว้เสมอแล้วเรานะ
หลุมที่สองกำลังขุดหลุมที่สามพี่ขุดเสร็จแล้ว
อือฮะ
ปูนแช่น้ำไว้อยู่
ว่าลูกพี่
เรากำลังไปเอาน้ำมาเติมเพิ่ม
สลับอ่ะ
เอา
มา
เราลืมเด้เรานึกว่า
อ๋อเราโกยลงอีกเว้ยของเขาเฮ้ย
โอ้ย
ได้ปะ
ไอ้คนเร็ว
ได้ปะบอกโอ้บ่บอกเว้ย
แค่ลิ้นแค่ไม่ให้มัน เอ๊ะ
พอสักตรงนี้เนาะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไม้คนละเม็ดคนละเล็กคนละน้อย
เออ เทให้มันได้รับ
ดีน้ำไม่มาสิครับ ก็น่าจะซ่อมประปาตรงไหนอยู่สักแห่งนะ
น้ำใกล้หมดยัง
ทางเหมือนไม่
ใน
ยัง
ค่อยอยากจะไหลเลยนะ
ห้องน้ำ
เหลืออีก
เทไปอีกสักหนึ่งถัง
เดี๋ยวเขาไม่มีใช้
อีกหนึ่งส่วนสาม
โอเคแค่ไว้ก่อน
เอาพอดีใช้งาน ว่าลูกพี่ทำไมเนาะ อย่าเนาะ
เออ มาตามนะเออ
เอาเลยเปล่า
มาตามกันนี่ป่ะ เนาะตามกว่าลุ่ม ตามกว่าฐานเลยเนาะ
อือฮึ
เออเอาเลย
เอาไป
ไปสิ
ว่าสูงกว่าอีกทีเนาะ
ดูก่อน
ฮะ
เดี๋ยวมันสูงกว่าฐานไม่สูงเนาะ
บอกนะ
เอออกเสาได้ไง
ได้ปะ
เออลงหน่อยดิ
ได้อยู่ เอาลูกจะน้อยนะเขาบอก
เออตัวนี้ได้อยู่เออลงหน่อย
นักไรนี่
เออ
โอ้โห
อืมนั่นแหละ เดี๋ยว อ่ะตอนนี้เทลีนะเทลีน เทฐานเสานะครับ อ่ะเท มาแบบว่า
มีใหม่อยู่คอยตกคอยเฮ็ดไว้บ่รู้ว่าอยู่ไส
เออหามา
กระดอกกระบื้อน่ะลูกพี่
เอาเฮ้ย
คิดดินี่น่ะ
อืม จะมาเนาะ
จะมาเลย
จะมาเดี๋ยว
มัน เรามันพักมัน
พอมาเอียงเอียงมาก็ มึงกูมึง
แล้ว
จะมา เฮ้
ครับขอต้อนรับสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับ
เหมือนน้ำจะไหลแล้ว
มาผสมปูนเสร็จแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ไหลแล้วนั่น
เดี๋ยวดู โอเคไปแล้ว
น้ำมา
เหมือนน้ำจะไหลนะจีได้ยินเสียง
เออ
น้ำไหลบ่ ดีเลย
เดี๋ยว
เอามันก่อน
เดี๋ยว
เอาอีกบ่ พอบ่
เอาดูเนาะ
หึ
เอาเลยเอาเลย
หมดพอดีป่ะ
เอาบ่
เยอะอะไร ลูกสุดท้ายแล้ว ท้ายแล้วโกย
โอ้ยเธอโยม รู้เต็มเลย เดี๋ยวพอพอป่ะ
โอ้ระดับรองมาตรฐานเลยเนาะ ใช่จบเลย
เอ๊ะ
สุดยอด เกินป่ะ เนี่ยเริ่มเทลีนแล้วครับ เอฟ ซี
มือมือไม่ขยับเลยใช่ไหม เออ แต่มันจะเกร็งขนาดนั้นเกร็งตรงนิ้วนะคือ่ห้ามห้ามห้ามขยับเนี่ยงั้นสาม
ใช อย่าง
สาม
เป๊ะไม่เป๊ะอยู่ที่นิ้วพี่บ่าวนะพี่
สามจุด อ่า อ่า
ไม่ ไม่ชัวร์เราต้องเอาใหม่
แต่ โอ้โหเป๊ะเลยอีกหน่อยนึง
ไปเข้าไป
ไปปะ ลาดไหนวะ
ที่เหลือ
เฮ้ยเทนี่ก็ได้เดี๋ยวเราจะเทอีก
อือฮึ
เนาะลาดไว้ตรงต่อหรือว่าด้านข้างนี่ปะ
ใช่ใช่
หรือตรงล้างจานไหม
ตรงที่ล้างมือก็ได้นะ
ไป ไปล้างมือไปลาดไป
ไป อุ้ย เนี่ยหันกล้องก่อนอึ๊บ
อืม
ปูนเหลือนิดหน่อย เอฟ ซี
อืม
เดี๋ยวเราไปเททำที่ล้างมือล้างอะไรก่อน
ล้างเลยนะ ขอบคุณครับ
ล้างเลยบอก
เอาจัดเลยน้ำมายังอ่ะ โอ้ล้างเลยจัดเลย
ล้างเลยเดี๋ยวได้ผสมไปนู่นเนาะ
อ่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ล้างก่อนสิ
อ่ะ นะตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วฮะสำหรับภารกิจแรกก็คือการเท นะเอาไว้ทำฐาน
เดี๋ยวไปล้างกระบะก่อนนะเพราะว่า
เสาด้านหลังอีก
เดี๋ยวเราจะต้องร่อนทราย
สามต้นนะทุกท่านแล้วก็ เสาสามต้นนี้เราจะใช้เป็นเหล็กนะฮะก็อาจจะหลุมไม่ลึกหน่อยนะครับเทโอบสักหน่อยแล้วก็
น้ำมา
เพราะเราจะมี มีปูนนะครับเทพื้นปูนออกมาอีกนะครับจนถึง
เอ๊ะ
ต้นเสาอะไรพวกนี้นะครับก็ขยายเพิ่มเติมนะครับ
ตั้งเสาได้
เป็นส่วนต่อขยายนะครับออกจากตัวบ้านเนาะนะครับ
อืม เดี๋ยวร้อยครับรอสวัสดีครับ